การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้น คุณเคยคิดไหมว่าดิสทริบิวเตอร์แบบเดิมจะอยู่รอดได้จริงหรือไม่ แต่สำหรับ SYNNEX คำตอบชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยพวกเขาไม่ได้แค่ปรับตัว แต่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการลงทุนหนักกว่าร้อยล้านบาท เพื่อครองตำแหน่งผู้นำระบบนิเวศไอทีของไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้วพวกเขาจะทำได้จริงหรือไม่ และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ SYNNEX กล้าประกาศว่า โตต่อไม่รอแล้วนะ คำตอบทั้งหมดอยู่ในบทสนทนาล่าสุดกับสุธิดา มงคลสุธี CEO ของบริษัทที่ไม่ยอมให้เทคโนโลยีเป็นแค่สินค้า แต่เป็น อนาคตที่สร้างขึ้นด้วยมือเอง จากผู้จัดจำหน่ายสู่ผู้สร้างอนาคต SYNNEX วันนี้ไม่ใช่แค่บริษัทที่ขายของให้คุณแต่พวกเขาเป็นผู้เชื่อมโยงระบบนิเวศไอทีที่ครบวงจรที่สุดในไทยภายใต้แนวคิด CRAFTING A SMARTER FUTURE สุธิดาอธิบายว่าความไว้วางใจ Trust คือหัวใจสำคัญของทุกอย่าง Trusted by SYNNEX ไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการรับประกันคุณภาพและบริการหลังการขายที่แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้พวกเขาครองตำแหน่ง Value Added Distributor อันดับหนึ่งมาเกิน สามสิบเจ็ด ปี ถ้าคุณเป็นดีลเลอร์ หกพัน รายทั่วประเทศคุณจะเข้าใจว่าความไว้วางใจนี้มีค่าแค่ไหน ลงทุนหนัก สาม ส่วนสำคัญเพื่อเปลี่ยนโลกไอที ไฮไลท์ที่ทำให้วงการไอทีสะเทือนคือการทุ่มงบหลักร้อยล้านบาทใน สาม ด้าน หนึ่ง เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่คำสวยหรู SYNNEX ลงทุนไปแล้วกว่า สิบ ล้านบาท และเตรียมเพิ่มเป็นเท่าตัวตัวอย่างเช่นกล้องวงจรปิดที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมผิดปกติ หรือระบบวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อช่วยวางกลยุทธ์ขายให้ดีลเลอร์ สอง คลังสินค้าอัจฉริยะ ยี่สิบ ล้านบาทถูกใช้ปรับปรุงคลังสินค้าให้เป็นระบบอัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุดในไทย สาม เทคโนโลยีโชว์เคสแบบมัลติแบรนด์ ลงทุน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างพื้นที่ทดลองโซลูชันจากแบรนด์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Apple Samsung หรือ Huawei ซึ่งไม่มีใครเคยทำมาก่อนคุณจะสัมผัสเทคโนโลยีจริงปิดการขายได้ทันทีและสร้างโอกาสทางธุรกิจมหาศาล แต่ที่น่าสนใจคือ SYNNEX มีแผนอะไรที่คนอื่นอาจมองข้ามไป นอกจากนี้ SYNNEX ยังสร้าง house brand ใหม่อย่าง SYNNEX Energy เพื่อเจาะตลาดพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับบ้านและร้านค้าโดยร่วมมือกับหัวเว่ยซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาไม่ได้มองแค่ในประเทศแต่ยังมองไกลไปยังเมกะเทรนด์โลกอย่างไรก็ตามสุธิดาไม่ได้หลีกเลี่ยงประเด็นเศรษฐกิจซึ่งเธอระบุว่ารัฐบาลต้องช่วยดูแลเศรษฐกิจในประเทศให้ดีขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีกำลังซื้อคุณเห็นด้วยกับมุมมองนี้หรือไม่หรือคิดว่าภาคเอกชนควรพึ่งตัวเองมากกว่า เทรนด์สินค้าที่กำลังระเบิดตลาด ในฐานะผู้นำตลาดสุธิดาเผยภาพอนาคตด้วยเทรนด์ที่น่าจับตามอง Wearable Gadget สุขภาพ สมาร์ทวอทช์และอุปกรณ์ที่วัดข้อมูลร่างกายได้ละเอียดขึ้น Gaming Nintendo Switch สอง และเกมฟอร์มยักษ์ย้ายเตรียมเปิดตัว สมาร์ทโฟนเรือธง iPhone และ Huawei Pura แปดสิบ Ultra Pro จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้บริโภคในช่วงปลายปี นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่แค่เพื่อ SYNNEX แต่เพื่อทุกคนในระบบนิเวศไอทีแล้วคุณคิดว่าการลงทุนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีโลกหรือไม่ หรือเราแค่กำลังลงทุนโดยไม่มีแผนรองรับ เขียนความเห็นของคุณมาเลย พิสูจน์อักษรสุรีศิลาวงศ์